สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะจ้าสำหรับคลิปนี้หวีมาต่อจาก EP 3 ที่ย่างสวนป่าธรรมชาติตามหาวิวมุมสูง ตอนที่หวีย่างตามสายธารน้ำไหลอะจ้า แต่ว่าบ่ทันได้มีโอกาสมาปิดทริปจักเทื่อ มื้อนี้มาแล้วจ้าพี่น้องจ้า อาจสิเห็นคลิปนี้บ่มีสายธารจ้าพี่น้อง เพราะว่าหวีย่างหมดแล้วตั้งแต่ EP 1 2 3 แล้วว่าสิย่างลัดป่ามาตรงท้ายคลิปนั้น แต่บ่มีทางลัดจ้าพี่น้อง กะเลยได้มาอีกมื้อหนึ่ง คือมื้อนี้จ้าพี่น้อง นั่งรถมากับหลานแล้วกะมาขึ้นอีกทางหนึ่งก็เลยเป็นป่าสนให้เฮาได้ชมป่าสนป่าอุดมสมบูรณ์ที่สวยงามจ้าพี่น้อง อากาศก็ดีดี คือมีแสงแดดแล้วก็ป่าสีเขียว แล้วป่านี่มีแต่ป่าสนก็เลยได้เห็นสีเขียวๆ บ่ได้เห็นป่าไม้แห้งจ้าพี่น้อง <laughs> ชื่นใจจ้าพี่น้อง ย่างฟังเสียงนก ภาพจริงแล้วก็ตอนที่หวีอยู่ตรงนี้ เสียงนกชัดชัด คือว่าม่วนน่ะจ้า มีความสุขได้ผ่อนคลายกับธรรมชาติจ้าพี่น้อง เดี๋ยวย่างไปนำหวี ทริปนี้ถึงแน่นอนจ้า วิวมุมสูง เพราะว่ามาอีกฝั่งหนึ่งแล้ว แล้วก็คนละมื้อ ขากะแข็งแรงจ้า <laughs> บรรเทาขึ้นแล้ว ย่างแต่ละเทื่อต้องพักขาก่อนจ้าพี่น้อง บ่ได้ย่างทุกมื้อจ้า คือถ้าย่างอีกมื้อหนึ่งก็ย่างบ่ไกล ย่างใกล้ๆ แล้วทางมื้อนี้ก็เป็นทางสูง วิวมุมสูง ไปวิวมุมสูงเป็นทางสูง เป็นทางเขาสูง แต่ว่าทางย่างง่ายจ้า บ่ขรุขระ กะย่างไปเรื่อยๆ ชมนกชมไม้ ชมต้นไม้ ฟังเสียงนกฮ้อง ชมธรรมชาติ แบบนี้อะจ้า มีต้นมอสเกาะอยู่ตามโขดหิน ตามภูเขา มีมอสสีเขียวๆเต็ม กะสีงาม บ่แห้งแล้งจ้าพี่น้อง เดี๋ยวย่างไปนำหวีเด้อจ้าพี่น้อง มาจ้า มาจ้า ไปนำกันจ้า จ้าพี่น้องจ๋า ทุกการเดินทางของชีวิต มีมื้อที่เฮาหลงทาง มีมื้อที่เฮาเจอทางตัน มีวันที่เฮาตัดสินใจเปลี่ยนเส้นทาง แต่เชื่อเถอะว่าบ่มีทางใดของชีวิตที่สูญเปล่าเลยจ้าพี่น้อง เส้นทางชีวิตบ่เคยมีทางตัน ตราบใดที่ชีวิตเฮายังมีลมหายใจจ้า จ้าพี่น้องจ๋า อย่ากลัวที่จะเดินในเส้นทางที่พี่น้องเลือก เพียงเพราะว่าพี่น้องมองบ่เห็นจุดสิ้นสุด เพราะว่ายิ่งพี่น้องมุ่งหน้าเดินหลายเท่าใด พี่น้องก็ยิ่งสิมองเห็นเส้นทางได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น คือตอนนี้หวีย่างหวีก็มองไปละจ้า หลายๆครั้งหลายๆป่า ส่วนมากหวีจะมาเริ่มต้นย่างครั้งแรก ป่านี่ก็เข้ามาครั้งแรก มากับหลานแหละจ้า เพื่อนรุ่นหลาน แต่ว่าพอถึงป่าปึ๊บเพิ่นก็ซี้เลยไปคนละทาง คือเพิ่นให้ฝึกเดิน ให้หวีจำทางย่างเองจ้า เพราะว่าทุกๆป่าทุกๆที่ที่ไปเป็นทางย่างออกกำลังกาย เพิ่นเฮ็ดให้คนเข้ามาย่างอยู่แล้ว เพิ่นก็สิมีเสาหลักป้ายบอกอยู่แล้วจ้า ให้ใช้ความจำเองแล้วค่อยมาเจอกันตามจุดหมายที่รถจอดไว้นั่นล่ะจ้า หวีก็เลยได้ย่างผู้เดียว ส่วนมากเลยจ้า คือย่างผู้เดียว ส่วนมากมาผู้เดียว แต่ว่ามื้อนี้หวีมากับหมู่รุ่นหลานจ้าพี่น้อง เฮาแยกกันย่างเนาะจ้า สิได้แบบว่าอยู่ผ่อนคลาย อยู่แบบส่วนตัวส่วนตัว <laughs> ป่าส่วนตัวจ้า สิได้มีสมาธิ มีความที่ว่าเป็นส่วนตัว มีสมาธิหลายแล้ว ถ้าเฮาอยู่ผู้เดียว เฮาสิได้ฟังเสียงธรรมชาติ สิได้คิดอิหยังออกหลายๆอย่าง อย่างมาเฮ็ดคอนเทนต์นี่ก็สิได้คิดออกอะจ้า ตอนนี้ก็มุ่งหน้าไปชมวิวมุมสูงจ้าพี่น้อง เหลืออีกบ่ไกลดอกจ้า เดี๋ยวใกล้สิฮอดแล้วจ้าพี่น้อง ย่างฟังเสียงนกไปนำหวีจ้า สิได้ฮอดจักเทื่อ <laughs> ข้ามมาโดนแล้ว จ่ออยู่ EP 3 ก็อยากเฮ็ดให้จบทริป เพราะว่าได้บอกพี่น้องแล้ว ฝาก EP 4 แหน่เด้อจ้า เดี๋ยวสิพาไปชมวิวมุมสูง มื้อนี้ก็มาแล้วจ้า ไหนๆก็มาแล้ว พี่น้องก็อย่าฟ้าวไปไส อยู่เป็นหมู่หวีย่างไปนำกัน ชมธรรมชาติไปนำกันจ้าพี่น้อง ป่านี่เป็นป่าสนก็สิได้เห็นสีเขียวๆ เห็นหญ้ามอสเต็มไปหมดนะจ้า อีกจักหน่อยหวีสิพามาชมอีกมุมหนึ่ง ชมดอกไม้ ป่าดอกไม้ธรรมชาติกำลังขึ้นจ้าพี่น้อง เป็นฤดูใบไม้ผลิจ้าพี่น้องจ้า ก็สิได้เห็นดอกไม้สีขาว สีเหลือง สีแดง สีส้ม สีม่วง เต็มป่าไปหมดแล้วจ้า แต่ว่ามื้อใดสิได้มายังบ่รู้จ้า แค่วางแผนไว้ก่อน <laughs> ตั้งเป้าหมายไว้ก่อนจ้าพี่น้องจ้า คลิปต่อๆไปก็สิได้ชมดอกไม้สวยๆงามๆล่ะจ้า นี่หม่องนี้ก็เป็นที่พักจุดชมวิว สามารถเอาแนวมาปิ้งย่างกินเวลาหิวได้ เวลาถ้าเฮาคิดว่าเฮาสิอยู่โดน ก็เอาแนวมาย่างกินจ้าพี่น้อง เซาเมื่อย นั่งกินไป ฟังเสียงนกไป ชิลๆเนาะจ้า โอ้ย โรแมนติก ถึงแล้วจ้าพี่น้องจ้า แต่ว่าย้อนแสงแหน่เด้อจ้าพี่น้อง หามุมจักหน่อยก่อน บ่รู้ว่าจะไปทางใด โอ้ เสียดาย แสงแดดมาตรงนี้พอดี แล้วหวีก็บ่มีหม่องหลบแดด ก็สิลองถ่ายเบิ่งจ้าพี่น้องจ้า คือสิบ่ย้อนแสงหลายปานใดดอกเนาะ เอาหม่องนี้จักหน่อยแล้วก็สิย่างไปอ้อมๆ เห็นคนตกปลาอยู่จ้า เดี๋ยวสิพาพี่น้องส่องคนตกปลา <laughs> นี่ก็คือวิวมุมสูง สิมองเห็นชัดมากเลยจ้า แต่ว่าตรงนี้ก็เป็นหม่องนั่งพัก เฮ็ดดีดีจ้าพี่น้องจ้า คือสูง ยืนอยู่ตรงนี้อะจ้า เป็นตาย้านอยู่คือกัน แต่ว่าเพิ่นมีกระจกกั้นไว้อย่างดี ถ้าเฮาบ่โลดโผน ดูอย่างระมัดระวังเบิ่งทางนำ ก็ปลอดภัยจ้าพี่น้อง นี่จ้า ย้อนแสง แต่ว่าก็เห็นอย่างได้ชัดเลย สวย สวย สวยจ้าพี่น้องจ้า ยิ่งมองด้วยตาเปล่ายิ่งสวย น้ำก็ลงหลาย คนละหม่องเลยจ้า นี่บ่แม่นหม่องเดียวกันที่หวีพาพี่น้องไปชม คลิปใหม่ มื้อใหม่จ้าพี่น้องจ้า พอดีทะเลสาบ ตรงข้างล่างนี่สิเป็นถนนใหญ่จ้า ติดถนนใหญ่ก็เลยได้ยินเสียงรถจ้าพี่น้องจ้า เสียดาย แต่ว่าก็คิดซะว่าเป็นเสียงธรรมชาตินำเนาะจ้า เสียงนก <laughs> นี่จ้า คนลงไปตกปลา มีแมงหิ่งห้อยวิ่งผ่านหน้ากล้องจ้า บินไปบินมา นี่ไกลไกลๆเลยจ้าเบิ่งวิวมุมสูงหวีซูมเข้ามาได้แค่นี้จ้าก็เห็นได้ชัดบวกกับย้อนแสงแดดจ้าพี่น้องก็เลยบ่ชัดปานใดสีก็เลยจืดๆถ้าพี่น้องสังเกตมุมทางนี้สิสวยมากมุมทางนี้บ่ย้อนแสงจ้าแต่ว่าเห็นบ่ชัดปานใดเพราะว่าต้นไม้มันบังหวีบ่มีหม้อง <laughs> หม้องหามุมย่างวนอยู่จ้าแต่ว่าหม้องมุมที่บ่มีกระจกกั้นบ่มีไม้กั้นคือจั่งหม้องเนี้ยก็สิหวาดเสียวแหน่จักหน่อยเพราะว่ามองลงไปแล้วโอ้หน้าผาสูงนะจ้าพี่น้องจ๋าก็เลยบ่ค่อยกล้าปานใด <laughs> พาเบิ่งไม้แห้งต้นไม้แห้ง <laughs> มักๆจ้าถ้าเบิ่งให้สวยสวยเด้อจ้านี่แบบเบิ่งแบบมีศิลป์นะจ้าศิลปะชมต้นไม้แห้งเพิ่นเอาวางไว้หวีมองไปแล้วพอเห็นปึ๊บมักเลยจ้ะต้นไม้แห้งเมื่อกี้นี่นี่จ้ามุมนี้บ่ย้อนแสงจ้าพี่น้องพู้นอีกฝั่งหนึ่งสวยจ้าสายน้ำลำธารแม่น้ำกว้างใหญ่ไพศาลภูเขาที่อุดมสมบูรณ์ข้างล่างนั่นเป็นทรายเด้อจ้าเดี๋ยวหน้าร้อนสิมาย่างออกกำลังกายอยู่บนทรายริมทะเลสาบจ้าพี่น้องสะออนบ้านหลังพู้นที่เพิ่นอยู่ท่ามกลางหุบเขาติดแม่น้ำเนาะจ้าเนาะเบิ่งวิวมุมสูงเสร็จแล้วหวีก็สิพาพี่น้องย่างหาทางกลับบ้านแต่ว่าหวีได้ยินเสียงนกหม้องนี้มันชัดเจนเสียงใสใสก็เลยแวะจักหน่อยก่อนกลับบ้านจ้าพี่น้องพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งในป่านี่มีหยังแหน่ป่าสะอาดจ้าพี่น้องเงียบสงบจริงๆแล้วเมื่อกี้หวีเห็นกวางแล่น <laughs> อีกมุมหนึ่งหวีบ่ทันน่ะจ้าจ้าพี่น้องจ๋าทุกๆพื้นที่เพิ่นสิมีป้ายบอกจ้าว่าเวลาเข้าป่ามาแล้วเราควรรักษาป่าธรรมชาติไว้บ่ควรทำลายสัตว์บ่ควรตัดป่าบ่ควรทำลายป่าแล้วก็สิ่งใดที่ควรเก็บหรือบ่ควรเก็บจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ได้หมดเวลาลงแล้วหวีขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกการติดตามจ้าขอให้ทุกคนมีความสุขหลายๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมหวังสมปรารถนาทุกประการจ้าพี่น้องหวังว่าพี่น้องสิมักคลิปแบบนี้พามาชมวิวมุมสูงมาย่างป่าธรรมชาติชมต้นไม้นะพี่น้องฝากเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปในเด้อจ้าสวัสดีจ้า ย